สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะบิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยกับหุ้นสิงคโปร์และฮานอยค่ะ วันที่ 15 เมษายน 2564 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะที่หุ้นสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์วันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลย 1 และ 7 ค่ะ 2 ตัวเจาะกันบ้างนะคะ 2 ตัวเจาะวันนี้บิวให้ 1 2 ค่ะ 1 4 1 5 ค่ะ 1 8 7 0 ค่ะ 7 3 7 5 และ 79 ค่ะ อันนี้ 75 นะคะทุกคน มาต่อกันเลยที่ 3 ตัวค่ะ 3 ตัวสิงคโปร์วันนี้บิวให้ 196 ค่ะ 173 ค่ะ ต่อไปค่ะ 710 และตัวสุดท้ายค่ะ บิวให้ 795 ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะทุกคนกับหุ้นฮานอยค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะ บิวให้ 3 กับ 6 ค่ะ ขยี้กันไปเลยนะคะ 3 กับ 6 2 ตัวเจาะค่ะ 2 ตัวเจาะวันนี้นะคะ เจาะกันไปเลย 3 1 3 2 ค่ะ 3 5 3 8 ค่ะ 60 62 ค่ะ 64 68 ค่ะ มาต่อกันเลยที่ 3 ตัวนะคะ ฮานอยวันนี้ 3 ตัว บิวให้ 340 ค่ะ ตัวแรก 340 นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวต่อไปค่ะ 359 635 ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ 672 ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอา 2 ตัวที่ให้ไปวิ่งรูด 19 ประตูบนล่างค่ะ แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์กันมาเลยค่ะ ที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้ค่ะ บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมงเลย ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน